สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันที่ 28 เดือนมีนาคมนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องสัญญาณทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับผมขออภัยครับแอดไลน์ ID นะครับ VT Market กับโปรโมชั่นใหม่ต่างๆ ใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ vtmarkets.com ครับ For you ชวนเพื่อนภายใต้ลิงก์การแนะนำของนักลงทุนในวันนี้รับทันทีเลย 50 US ดอลลาร์แล้วก็โปรโมชั่นใกล้จะครบแล้วนะครับผมจะสิ้นเดือนแล้วนะ XM ฝากเงินวันนี้รับทันทีเลยโบนัส 100% สูงสุด 500 US ดอลลาร์ครับผม สวัสดีนักลงทุนครับเก็บตกข่าวเศรษฐกิจกับกระผมคูเปาในช่วงเย็นวันนี้เราพานักลงทุนไปดูข่าวที่แปลกๆนิดนึงแล้วก็แน่นอนครับข่าวดังกล่าวนี้ไม่ได้มีผลกระทบกับราคาทองคำหรือว่าตัวกราฟของเราแต่อย่างใดครับเอลซัลวาดอร์ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเป็นเวลา 30 วันโดยเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ 27 มีนาคมที่ผ่านมาเนื่องจากเกิดเหตุฆาตกรรมขึ้นในหลายพื้นที่ของประเทศโดยตำรวจเนี่ยเปิดเผยว่าพบเหตุฆาตกรรมมากถึง 62 คดีในวันเสาร์ที่ 26 มีนาคมเลยนะครับซึ่งเป็นตัวเลขสูงสุดในวันเดียวสำนักข่าวซินหัวรายงานถ้อยแถลงของประธานาธิบดีนายิบ บูเคเลแห่งเอลซัลวาดอร์ซึ่งระบุว่าการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินดังกล่าวเนี่ยจะระงับสิทธิส่วนบุคคลบางประการของชาวเอลซัลวาดอร์เช่นเสรีภาพในการสมาคมและก็การห้ามละเมิดทางจดหมายและก็การสื่อสารโทรคมนาคมขณะที่การประกอบพิธีกรรมทางศาสนาการแข่งขันกีฬาธุรกิจและก็กิจกรรมด้านการศึกษาสามารถดำเนินการได้ตามปกติครับประธานาธิบดีบูเคเลได้เรียกประชุมฉุกเฉินกับสภานิติบัญญัติในวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเพื่อให้อนุมัติคำขอประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินของเขาโดยสมาชิกสภานิติบัญญัติ 67 คนจาก 84 คนจาก 5 พรรคการเมืองรวมถึงฝ่ายค้านสำคัญได้ลงมติสนับสนุนให้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินดังกล่าวครับทุกท่านนี่คือข่าวที่ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าสร้างความประหลาดใจนะครับให้กับสังคมโลกอย่างมากเลยครับเพราะว่ามันไม่ค่อยได้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับที่จะมีการฆาตกรรมกันอย่างต่อเนื่องข่าวต่อมาครับทุกท่านเราก็ไปดูกันครับวิจัยอิสราเอลชี้วัคซีนไฟเซอร์เข็ม 4 ลดอัตราการตายจากโควิดได้มากกว่าเข็ม 3งานวิจัยของอิสราเอลนะครับเปิดเผยเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับว่าผู้สูงอายุที่ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ของบริษัทไฟเซอร์ไบโอเอ็นเทคเข็มที่ 4 เนี่ยมีอัตราการเสียชีวิตจากโควิด -19 ต่ำกว่าผู้ฉีดเข็ม 3 ถึง 78% เลยทีเดียวสถาบันคาลิตซึ่งเป็นองค์กรด้านการดูแลสุขภาพใหญ่ที่สุดของอิสราเอลเปิดเผยว่างานวิจัยชิ้นนี้ใช้เวลา 40 วันโดยมีผู้เข้าร่วมการทดลองมากกว่า 500,000 คนที่มีอายุระหว่าง 60-100 ปีโดยผู้เข้าร่วมประมาณ 98% ฉีดวัคซีนเข็มที่ 4 ส่วนที่เหลือฉีดแค่เข็มที่ 3 ซึ่งปรากฏว่ามีผู้เสียชีวิต 92 รายในกลุ่มผู้ที่ฉีดเข็ม 4 และก็ 232 รายในกลุ่มผู้ที่ฉีดเข็ม 3 นายโรเนน อาเบล นักวิจัยผลลัพธ์ทางสุขภาพจากคลาลิต ขออภัยครับจากคลาลิตและก็วิทยาลัยซาเปอร์ได้กล่าวว่าเราได้ข้อสรุปจากงานวิจัยครั้งนี้คือวัคซีนเข็มที่ 4 เนี่ยสามารถช่วยชีวิตได้สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานเพิ่มเติมครับว่างานวิจัยดังกล่าวลงตีพิมพ์เผยแพร่ในวารสารล่วงหน้าแบบ Preprint และก็ยังไม่ได้ผ่านการทบทวนจากผู้ทรงคุณวุฒินอกจากนี้งานวิจัยดังกล่าวเนี่ยยังไม่รวมถึงผู้ที่ฉีดวัคซีนของบริษัทโมเดอร์นาและก็ผู้ที่รับประทานยาเม็ดต้านโควิด -19 ทั้งนี้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขของอิสราเอลได้ทำการศึกษาประสิทธิภาพของวัคซีนป้องกันโควิด -19 ตลอดช่วงการระบาดก่อนหน้านี้มีรายงานว่าบริษัทไฟเซอร์และ BioNTech เนี่ยจะยื่นเรื่องต่อสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาของสหรัฐหรือว่า FDA เพื่อขออนุมัติให้ใช้วัคซีนป้องกันโควิด -19 เข็มที่ 4 ในกลุ่มผู้ที่มีอายุ 65 ปีขึ้นไป หากว่า FDA ให้การอนุมัติวัคซีนเข็มที่ 4 ก็จะนำไปใช้กับผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 65 ปีขึ้นไป ซึ่งเป็นกลุ่มผู้ที่มีความเสี่ยงสูงจากการเจ็บป่วยที่รุนแรงและก็เสียชีวิตจากโควิด -19 หลังจากที่ก่อนหน้านี้ FDA ได้อนุมัติวัคซีนเข็มบูสเตอร์สำหรับผู้ที่มีอายุ 12 ปีขึ้นไปเป็นกรณีฉุกเฉินครับนี่ก็คือข่าวล่าสุดครับนักทุนที่เราได้นำมาฝากกันนะครับทุกท่าน สวัสดีครับ